Morning ครับ baby วันนี้จะใส่ชุดอะไรดีครับ วันที่จะใส่กางเกงขาวนะ แล้วก็ชุดเขียว ไม่ง่วงแล้วตื่นแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกันในช่อง PorschP อีกครั้งนะครับ วันนี้จะเป็น vlog แล้วกันนะ เป็น vlog แบบสั้นๆ เกี่ยวกับการใช้งานกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ กับเลนส์ Sony 24mm f สองจุดแปด เลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนะ พอใส่กับ เอ เจ็ด ซี สอง แล้วเนี่ยมันมันผมว่ามันดูลงตัวมากๆ แล้วก็น้ำหนักมันก็เบามากๆด้วย มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะหยิบจับมันออกมาใช้งานบ่อยๆอ่ะเนี่ยก็เลยเอามาลองถ่าย vlog ดู เพราะว่าวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่า ในระยะเลนส์ ยี่สิบสี่ มิลเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอามาใช้ถือถ่าย vlog ถ่ายตัวเองอย่างเงี้ย มันกว้างเพียงพอหรือเปล่านะ แล้วก็ พวก setting ต่างๆที่ผมใช้เนี่ย ผมจะบอกคร่าวๆก่อน อันนี้ผมถ่ายเป็น S Log สาม นะครับ เดี๋ยวเอาไปเกรดสี แล้ว frame rate เอ่อ speed shutter อะไรอย่างเงี้ย ผมขอยังไม่พูดแล้วกัน ผมไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสเรื่อง setting มากนะตอนนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูภาพรวมของมันนะ ใช้คำว่าดูภาพแล้วกันว่าแบบชอบไหมเป็นยังไงประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอก detail อีกทีว่าผมปรับอะไรยังไง แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งนะ วันนี้เนี่ยก็คือเป็นการออกจากบ้านไปทำงานตามปกติของผมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขับรถไปแวะรับแฟนที่บ้านก่อน แล้วก็จะเลยไปทำงานด้วยกันนะ เพราะว่าเราทำงานที่เดียวกัน ประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวใช้ชีวิต one day ของผมตามปกติ working life in one day อะไรประมาณนี้นะฮะอ๋อลืมบอกอีกอย่างเมื่อกี้คือเสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยเป็นเสียงจากตัวกล้องเลยนะครับ ผมไม่ได้ติดไมค์อะไรทั้งนั้น ก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะว่า เป็นยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวขับรถก่อน ติดรถทัวร์ คือปกติผมจะวิ่งผ่านทางข้างหน้าปกตินะ ก็คือผ่านแมคโครผ่านตลาดรังสิตพวกเนี้ย แต่วันนี้แบบรู้สึกอยากล้อเข้ามาข้างในเมืองเอกอะเพราะว่ารถน่าจะน้อยดี แต่ดันติดรถทัวร์คือรถน้อยจริง แต่มาติดรถทัวร์เพราะว่าตรงเมื่อกี้มันมีต้นไม้เยอะไง แล้วมันเหมือนรถทัวร์มันวิ่งเร็วไม่ได้อะแล้วเนี่ยทุกคนก็เลยติดกันหมดเลย แล้วคือมีสองคันด้วยอะแจ็คพอตจริงๆ
That we used to call our own. It all comes back again. I don't understand it. Somehow I didn't see. It took me far too long to realize.
วันนี้ครับเบบี
อันนี้ค่ะ ฝากล่อง
Take your love for granted. It's a possibility.
มารับคนสวยแล้ว
Now all that I have left on
ไปทำงานกัน ขับรถก่อนครับ
me. Baby, we could try again. We could try again. I don't wanna play no games. Maybe you should come back. We could try again.
ถึงออฟฟิศแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาของกินเซเว่นกันกัน เจียนี้เหมือนเป็นเป็น vlog แรกเลยนะที่แบบว่าถ่ายด้วยกัน แล้วมันก็จะแบบเขินๆหน่อยอะ วันนี้เรามาเร็วก็เลยมีเวลาเยอะ ตอนนี้ประมาณยังไม่เก้าโมงเลยมาถึงวันนี้มาเร็วมาก เราก็เลยเดินไปเซเว่นได้สบาย
ใช่ แดดยังไม่ทำงานเลย
ก็อาจจะได้กินข้าวกินเสร็จก็น่าจะไม่เกินเก้าโมงครึ่ง
Did I take your love for granted? It's a possibility. Now all that I have left on memory. Baby, we could try again. We could try again. I don't wanna play no.
ทำเวลาดีตอนนี้เก้าโมงตรงพอดีเลย เดินไปแป๊บเดียว
Try again. Oh, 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 maybe we should try again, babe.
กินอะไรอ่ะ
ตอนนี้พักเที่ยง เราก็ออกไปหาข้าวกิน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไรตอนนี้ เป็นปัญหาเที่ยง ว่าจะกินอะไร ตลอดเวลา
ใครมีไอเดียก็คอมเมนต์มา
เอาจริงก็คือข้างๆทางอะมันก็มีของกินเยอะนะแต่ว่าแบบเหมือนกับว่าพอเราอยู่ที่ที่หนึ่งนานๆอ่ะมันก็มันก็จะเบื่อไปหมด ว่าจะกินอะไรมันก็นึกไม่ออก
อยู่ที่ที่หนึ่งนะ
ไม่ได้ อาหารและสถานที่
อ๋อ <laughs>
ไม่ใช่บุคคล
แล้วไป
เราก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องข้ามฝั่งไป
วันนี้ดีไม่มีแดด
แต่มันจะมีฝน คิดว่าฝนน่าจะตกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานฝนตกเราจำไม่ได้
วันฝนตก
เหรอ
ฝนตก
ตกตอนไหนอ่ะ
ตก เอ๊ะหรือไม่ตก
เมื่อวานไม่ตกนะ
Yeah. Come again.
กินข้าวเสร็จแล้ว เบรกอีกนิดหน่อยแล้วก็ ทำงานที่เรารักกันต่อ
Come back, baby. Baby, we can try again. Try again.
เบรกตอนเย็นเป็นเขาเรียกว่า appetizer ก่อนอาหารเย็น
ก่อนอาหารเย็น
อดกิน ปลาขึ้น จบทิ้ง
ยังยังมีแบบเต็ม
เลิกงานแล้วนะครับเดี๋ยว กลับบ้านยังไม่กลับบ้าน มาแวะกินก่อน คือใช้เวลาเดินทางจากออฟฟิศมาที่นี่เซ็นทรัลเวสต์วิวประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมี ภารกิจงอกใหม่นิดหนึ่งก็คือ พาแมวไปหาหมอ
พาไป maintenance
maintenance หน่อย
เช็คระยะ
ตอนนี้คือคือทิ้งไปด้วยถ่ายไปด้วยมันกินไม่ได้ดิ กินจะหมดแล้วนะ <laughs> โบเก้สวย
มัน มันถ่ายไปกินไปได้
ยังไง แต่ว่ามันเดินไปด้วยไม่ได้ รอคุณนายกดตังค์ น่าจะสามสิบสี่สิบล้านได้มั้งเนี่ยดูจากท่า วิถีคนรวยนะเศรษฐีนีนะก็ทำกันประมาณนี้แหละ เราก็ยืนรอ เศรษฐีนีมา ได้มาเท่าไหร่
สองล้านเอ้ย
สองร้อย สองร้อย
สองร้อยล้าน
ก็พอกินข้าวอยู่เนาะตรงนี้
ไม่ไม่น่าพอมีเดียวพอหรอก กินเวลายัง ห้าร้อยล้าน
โอ้โห
พี่แบกไหวไหมพี่ตังค์นะ
สบาย ไปเถอะพาแมวไปหาหมอเถอะเดี๋ยวหาว่าหมอกับแมวด้วยเปล่าก็ไม่รู้เลย
อืม
ไอวีบอกว่าอะไรนะตอนเรียนทำบัตรหายบ่อย
ตอนเนี้ย
บัตร เอ ที เอ็ม
ใช่ทำบัตร เอ ที เอ็ม หายบ่อย
แล้วยังไงนะ
ก็ ตอนจะไปทำใหม่อ่ะไอ้ช่วงนั้นมันเป็นบัตรลายมินเนี่ยนของของของ
อืม
เอส ซี บี อ่ะ
อืม
แล้วพอจะไปทำใหม่ก็ถามเขาว่า มีบัตรลายมินเนี่ยนไหมอยากได้
อืม
เขาบอกว่ามันหมดมันหมดช่วงไปแล้วเออแล้วตอนนั้นก็แบบเสียใจว่าไม่อยากถือบัตรที่มันเป็นลายแบบ ลายดูธุรกรรมอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ลายดูธุรกรรม เออ
อยากได้ลายการ์ตูน
เออ
แล้วสักพักเขาก็เดินกลับออกมาจากไอ้ห้องพนักงานที่แบบห้องมันไม่รู้อะ
อืม
ก็แบบโอ๊ยเหลือเหลืออยู่ใบนึง
อืม
โคตรดีใจเลย
สรุปก็ได้ลายมินเนี่ยนแล้วลายมินเนี่ยนยังอยู่ไหมตอนนี้
ใช่ หมดอายุไปแล้วแต่บัตร
ไม่ได้ไม่ได้ทำหายแล้วใช่ไหม
ไม่หายแต่หมดอายุ แล้วก็อยากให้ เอส ซี บี มีบัตรลายการ์ตูนไม่ชอบบัตรลายธุรกรรม
ก็หวังว่า จะมีบัตรลาย
ดิสนีย์อยากได้บัตรดิสนีย์
การ์ตูน แล้วก็ผมก็คงไม่ทำหายแล้วเนาะ
ไม่หาย
บัตร เอ ที เอ็ม อะทำหายได้แต่พี่อะห้ามทำหายนะรู้เปล่า
ไม่หายจริงพี่ลองหาสิ คอขาด
ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เดี๋ยว กำลังจะมารับแมวพาแมวไปหาหมอ
เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังไป ตามล่าผักเพื่อมาทำแซนด์วิช ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มยี่สิบสองนาที ยังไม่มีผักเลย
ทำเสียงน่ากลัวทำไม
เพราะว่ามันมืดแล้ว
<laughs> แค่นั้นเหรอ
ใช่
อยากกินมากเลยเหรอ หาซื้อกินไม่ได้เหรอ
ซื้อกินไม่ดีอะดิ โอ้ยเลยโลตัสเลยพูดเรื่องนี้ที คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ แล้วมันก็ยังกลับตัวทันเสมอ
แล้วทุกวันนี้กลับตัวยัง
กลับตัวแล้ว
เป็นคนดีเหรอ
ก็ดี
ดีอะไร
ดีเสมอ
ได้ครบแต่ว่า ปังมันไม่ใช่แบบมีเม็ดเม็ดอ่ะ
โควิด
อันนี้ไม่เรียกโฮวีหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนี่มัน Royal Bread
มันก็เป็นขนมปังธรรมดา
อยากได้แบบโฮวี
งอแงจัด
เย็นนี้ก็ได้ ลองดู ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสิ่งสุดท้ายสำหรับ One Day Walk ในวันนี้ก็ การทำ แซนด์วิช
อร่อยก็ตามจำสูตรไม่ได้
เป็นแซนด์วิชสูตรพิเศษที่หาซื้อไม่ได้ เพราะว่าทำด้วยใจ จะบอกว่า ทั้ง คลิปวันนี้ที่ถ่ายมาฟิลเตอร์ที่ใส่มีแค่ฟิลเตอร์เดียวก็คือ Black Mist นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า ตรงไหนที่มัน มีแสงเนี่ย มันก็จะฟุ้งๆหน่อยแบบนี้ ก็เป็นผลมาจากฟิลเตอร์ Black Mist ไม่ได้ทำแบบใส่เอฟเฟกต์ทีหลัง อันนี้มาจากฟิลเตอร์ล้วนๆครับ แล้วก็ตอนนี้แบตกำลังจะหมดแล้วเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ คือ ไอ เอ เจ็ด ซี Mark สอง เนี่ย ต้องบอกว่าพอใช้ไป แบบต่อเนื่องสักแป๊บหนึ่งอะ กล้องมันร้อนเร็วมาก พอมันร้อนเร็วปุ๊บแบตมันค่อนข้างไหลเลยอะแบบ ไปไวมากๆนะครับ แต่ว่า โดยรวมอะสำหรับคนที่เอามาไปถ่ายท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันมันสะดวกมันไม่หนักนะ แล้วกล้องมันก็ไม่ได้ดูแบบใหญ่จนดูเหมือนเราเป็นแบบช่างภาพมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับ ใช้ทั่วไปมากๆ หรือจะเอาไปใช้งานมืออาชีพมันก็ใช้ได้เพราะว่าสเปคมันมันถึงหมดเลยนะครับ โอเค คือพอดีแบตมันหมดนะ ก็เลยขอข้ามวันมาอัดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังอย่างนี้ก่อน เรื่องของ setting ที่ผมใช้ในการถ่าย vlog ทั้งหมดตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ผมใช้ frame rate อยู่ที่ ยี่สิบห้า ส่วนค่า F จะอยู่ที่ สองจุดแปด แต่ว่าก็จะมีบ้างที่แบบบางช็อตอาจจะใช้เป็น เอฟ สี่ เพื่อแบบว่าไม่ให้มันเบลอจนเกินไป ส่วน Speed Shutter โดยปกติ ทุกคนจะรู้ดีว่าถ้าอย่างสมมติผมใช้ frame rate ที่ ยี่สิบห้า เนี่ย Speed Shutter มันก็ต้องเป็น สอง เท่าตามหลักของมันแล้ว มันก็ต้องเป็น ห้าสิบ ใช่ไหม ก็โอเค ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ ห้าสิบ นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางอันที่แบบ คือเนื่องจากว่าผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ เอ็น ดี เข้าไปเลยนะ ผมก็เลยทำการแบบ เนียนๆอ่ะ ปรับค่า Speed Shutter เอานะครับ อาจจะเป็นแบบ หนึ่งร้อย หรืออะไรอย่างนี้ ก็มีบ้างนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะดูออกกันไหม แต่ว่าผมไม่ได้ fix Speed Shutter ที่ ห้าสิบ ในทุกๆช็อตนะ แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Sony เอ เจ็ด ซี สอง นะครับ ค่า Dual Base ของมันเนี่ย ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย กับ สามพันสองร้อย นะ ผมก็ใช้แค่ สอง ค่านี้เลยนะครับ เท่านี้เลยนะ ทีนี้เรื่องที่อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเลนส์ตัวเนี้ยนะครับ คือผมเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้าที่จะใช้ตัวเนี้ย ผมใช้ตัว Sony 24 เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม มาก่อน ต้องบอกว่ามันเป็นเลนส์ที่ดีนะ ผมชอบระยะนี้แหละ แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องขนาด คือขนาดมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ส่วนตัวมองว่าพอเอามาใส่กับ เอ เจ็ด ซี สอง เนี่ย มันดูไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ คือถ้าเป็นแบบ Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ อะไรอย่างเงี้ย มันโอเคอยู่นะ แต่พอมันเป็น เอ เจ็ด ซี สอง อะ ผมว่าเลนส์มันใหญ่ไปหน่อย ก็เลยคิดว่าโอเค มันมีตัว Sony 24 เอฟ สองจุดแปด ตัวเนี้ยนะครับ ที่น่าสนใจอยู่ เนื่องจากขนาดมันเล็กมาก พอเอามาใส่กับ เอ เจ็ด ซี สอง อะ ผมว่ามันดูลงตัวมากๆเลย เหมือนมันเกิดมาเพื่อ เอ เจ็ด ซี เลยอะ เจ็ด ซี หนึ่ง ซี สอง คือแบบได้หมดเลย แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือค่า f-stop กว้างสุดก็คือ สองจุดแปด ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำให้ผมแบบตัดสินใจนานมากก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ มีอยู่ช่วงนึงก็คือซื้อมันมาเลยนะ แล้วก็ลองใช้เทียบกับตัว หนึ่งจุดสี่ ดูนะครับ ผลปรากฏว่าในชีวิตประจำวันผมส่วนใหญ่อะ กลายเป็นว่า เอฟ สองจุดแปด อะ คือมันเพียงพอแล้วนะ ค่า เอฟ สองจุดแปด กับเลนส์ ยี่สิบสี่ อะ ผมมองว่ามันเป็นระยะที่อย่างสมมติว่ามาถ่าย vlog ใช่ไหมครับ อย่างเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันยังพอ เบลอกำลังสวยอ่ะ คือมันยังเห็นฉากหลัง ยังรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน แต่ว่าถ้าใครเป็นสายแบบถ่าย portrait อ่ะ ผมว่ายังไงก็ต้อง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ ก็ยังกินขาดอยู่ดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนักเนี่ย ตัว ยี่สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด อ่ะ มันเบากว่าเยอะมากๆ การที่เราเดินถือถ่าย vlog ด้วยมือเดียวอ่ะ มันทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้นานกว่า คือแตกต่างแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แต่อาจจะเรื่องของความกว้างของมุมภาพอ่ะ ผมว่า ยี่สิบสี่ มันอาจจะยังแบบแคบไปนิดนึงนะสำหรับ vlog ผมว่าถ้าสัก ยี่สิบ อ่ะ หรือแบบ สิบหก อย่างเงี้ยกำลังดีเลย แต่ว่ามันก็ใช้ได้ก็อย่างที่ทุกคนเห็น มันก็มันก็พอแบบ พอใช้ได้แหละเนาะ อืม แล้วก็ผมมีการไปลองถ่ายตอนกลางคืนมาด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองดูภาพกันดูนะว่าเปิด เอฟ สองจุดแปด ถ่ายกลางคืนเนี่ยประมาณไหนนะครับ ไอ เอส โอ ก็รู้สึกจะ แปดร้อย นะถ้าจำไม่ผิด หรือ สามพันสองร้อย ผมจำไม่ได้ ผมคือผมใช้อยู่แค่ แปดร้อย กับ สามพันสองร้อย นี่แหละ noise ที่ได้เนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ ก็ลองดูภาพเอา ส่วนตัวผมผมว่าผมโอเคนะ รับได้กับการใช้ เอฟ สองจุดแปด ถ่ายกลางคืนนะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ ส่วนภาพนิ่งผมก็มีไปเดินถ่าย vlog มานะฮะ เทียบกับตัว ยี่สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลยนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกัน โดยสรุปแล้วเนี่ยผมว่าเลนส์ Sony 24mm f สองจุดแปด G เนี่ยนะครับ เป็นเลนส์ที่เหมาะกับ คนที่ไม่อยากแบกเลนส์หนักๆ หรือคนที่แบบใช้ เอ เจ็ด ซี หนึ่ง ซี สอง อะไรเงี้ย แล้วอยากได้เลนส์ตัวเล็กๆที่มันเข้ากับ body กล้อง ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ ถ่าย vlog ก็ดี และที่สำคัญก็คือราคามันไม่ได้แรงเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าเป็นเลนส์อเนกประสงค์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ไม่ได้แบบ อยากแบกเลนส์หนักๆอ่ะ เออ เอาจริงๆตัวเดียวก็ถือว่าค่อนข้างจะครบจบนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างก็คือเราสามารถที่จะปรับเป็นโหมด เอ พี เอส ซี crop เข้าไปได้นะครับ มันก็จะซูมใกล้เข้าไปอีก ก็จะเป็นเท่าไหร่ประมาณ สามสิบหก ประมาณนี้ แล้วก็ของ Sony มันจะมี Clear Image Zoom เพิ่มเข้าไปได้อีก ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการถ่ายทั่วๆไปนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PorschP ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรออกมาก็รอติดตาม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย